สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 ครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองมูลการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ ราคาทองคำนะครับยังพุ่งนะไม่หยุดนะครับนะวันนี้ก็ทำ new high รอบใหม่แล้วนะครับนะทะลุไปถึงประมาณ 2,054 2,055 ดอลลาร์ต่อออนซ์ทองคำนะครับ ก่อนที่จะ กระเด้งนะครับตกกลับลงมานะครับเข้าใจว่าถูกแนวต้านนะครับนะที่ประมาณ 2,050 2,055 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับก็มีการเทขายทำกำไรออกมา ก่อนที่จะร่วงลงมาประมาณสัก 20 นะดอลลาร์นะฮะมาที่แนวรับนะประมาณสัก 2,030 ดอลลาร์นะครับ ซึ่งก็คือแนวต้านของเมื่อวานนี้นะฮะแล้วก่อนที่มันจะมีการ rebound กลับขึ้นมาอีกประมาณสัก 2,040 นะดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ ก็บอกว่าช่วงนี้นะครับราคาทองคำเนี่ย ค่อนข้างจะวิ่งนะฮะทุกวันนะเป็นตลาดกระทิงนะครับ bull market นะ ตามที่ผมทำคลิปหลายคลิปนะครับวิเคราะห์ ในเชิงของศาสตร์ นะครับไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์หรือว่าคณิตศาสตร์นะครับโดยเอา นักวิเคราะห์จากทางด้านสหรัฐนะครับนายจิมริคาร์ดนะครับหรือว่าปีเตอร์ชิฟนะที่ผมเล่าให้ฟังนะมาวิเคราะห์เขาก็มองว่าราคาทองคำในระยะกลางและยาวนับจากนี้ไปอีก 4-5 ปี ยังเป็นตลาดกระทิงนะครับ ตลาดกระทิงเนี่ยมันเกิด ขึ้นนะครับนับตั้งแต่ประมาณปี 2015 หลังจากถึงจุดต่ำสุด ที่ประมาณ 1,050 นะครับดอลลาร์ต่อออนซ์ทองคำ หลังจากนั้นเนี่ยมันค่อยๆไต่สูงขึ้นมาแต่สูงแบบช้าๆนะครับยังไม่เร่ง สูงแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปจนหลายคนเนี่ย ไม่แน่ใจนะว่ามันจะขึ้นหรือจะลงมันแกว่งไซด์เวย์สลับนะ มันขึ้นจาก 1,050 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะแกว่งไปแกว่งมานะบางทีก็ขึ้นถึง 1,100 ดอลลาร์ต่อออนซ์ 1,200 ดอลลาร์ต่อออนซ์แล้วก็ตกกลับไป ถึงประมาณ 1,100 กว่าบางทีก็ขึ้นมาถึง 1,200 นะกว่าจะทะลุนะครับแนวต้านที่ 1,200 1,250 1,300 ดอลลาร์ต่อออนซ์นี่ก็นานนะจนหลายคนคิดว่าไม่เอาดีกว่านะ กลัวไปติดดอยบ้างนะเพราะว่ามีประวัติ การติดดอยมา ก็ กลัวนะครับ แต่พอช่วงนี้นะครับราคามันขึ้น นะวัน จากที่ 1,200 1,300 1,400 นะ 1,400 ดอลลาร์ต่อออนซ์ จริงๆราคาเหล่านี้ผมพูดมาตลอดว่าในระยะกลางและยาวนะครับราคาทองคำยังไปต่อนะฮะเพราะว่าพื้นฐาน เหตุปัจจัยพื้นฐาน มันยังไม่ดีนะฮะ ถ้าเราดูจากเรื่องของสัญญาณที่ส่งมาจากสงคราม การค้าก่อนหน้านี้นะระหว่างสหรัฐกับจีน แล้วก็เรื่องของความขัดแย้งนะทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลก การเมืองระหว่างประเทศ นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครเข้าใจนะที่ผมพูดคลิปมามากมายเกี่ยวกับพื้นฐานทางด้านเศรษฐกิจการเงินนะครับการสร้างเงินการสร้างหนี้สินออกมาเนี่ย พื้นฐานเหล่านี้ไม่ดี เมื่อพื้นฐานไม่ดีนะครับนะถ้าเรามองในระยะกลางและยาวเนี่ย นะมันก็ เป็นผลบวกต่อทองคำ เสถียรภาพทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกเนี่ยที่ไม่ดีนะไม่มีเสถียรภาพมันเป็น บวกต่อทองคำเพราะว่าทองคำเป็น safe haven เป็นหลุมหลบภัย นะเป็นแหล่งพักพิงที่ปลอดภัยนะนักลงทุนมักจะมองนะยามที่มันเกิดความเสี่ยงแบบนี้ เพราะว่าตัวทองคำเองนะมันอยู่คู่โลกมา 4,000-5,000 ปีนะครับ นะมันก็เป็น safe haven นั่นเอง นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ราคามันก็จะพุ่งขึ้นเหมือนกระทิงขวิดนะเขาเลยเปรียบเสมือนเป็น bull market นะครับ วันนี้ก็ทะลุไปถึง แนวต้าน 2,050 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ก่อนที่มันจะ กระเด้งลงมานะครับแล้วก็มาถึงที่แนวรับประมาณ 2,030 ดอลลาร์ต่อออนซ์ มันก็กระเด้งขึ้นอีกนะครับ ก็เข้าใจว่าอยู่ในกรอบเนี่ยแหละครับนะ 2,030 ถึง 2,050 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะเว้นไว้แต่ว่ามีแรงขวิดต่อไป คราวนี้เราจะดูว่ามันจุดติดหรือไม่จุดติดนะ ไอตัวจรวดนะมันจะพุ่งแบบ skyrocket แบบจรวดเนี่ยจุดติดหรือไม่จุดติดเนี่ย ก็ต้องดูว่ามันจะขึ้นวันละประมาณ50ดอลลาร์ต่อออนซ์ต่อเนื่อง หรือถ้ามันมีการย่อตัวก็แบบคล้ายๆวันนี้นะครับย่อลงมาประมาณสัก20ดอลลาร์ต่อออนซ์ นะทะลุแนวต้านนะครับประมาณวันละ50ดอลลาร์ต่อออนซ์ แต่อาจจะนะครับ มีการตกลงมาประมาณ20ดอลลาร์ต่อออนซ์นะมาถึงที่แนวรับเราก็เด้งขึ้นไปใหม่ ถ้าในแต่ละวันนะครับมีความต่อเนื่องแบบนี้นะขึ้นประมาณสัก50ดอลลาร์ต่อออนซ์นะแล้วตกลงมานะครับประมาณ20ดอลลาร์ต่อออนซ์ก็แบบว่ามันทำฐานนะกำลังไต่ขึ้นนะแบบกระทิงขวิด ก็อาจจะส่งสัญญาณว่านะครับจรวดจุดติดละนะมันก็จะพุ่งเป็น skyrocket เราดูอีกอย่างหนึ่งดูจากกราฟนะครับเราดูที่ความชันของกราฟเราจะเห็นว่านะครับ ถ้าเรามองที่ระยะ กลางยาวเนี่ย นะ1ปีขึ้นไป นะครับ5ปีอย่างเงี้ยนะครับเราจะเห็นว่าความชันของกราฟทางขวามือเนี่ยจะชันมากขึ้น นะ ทางด้านซ้ายมือเราจะเห็นว่านิ่งๆเห็นไหมครับแต่ทางขวามือจะมีความชันมากขึ้น ลักษณะแบบนี้ถ้าเราลากเส้นนะครับมองเทรนแนวโน้มเนี่ยมันมีลักษณะคล้ายๆกับกราฟพาราโบลาที่ผมเคยทำการวิเคราะห์ให้ฟังนะครับ คือยิ่งช่วงปลายๆของตลาดกระทิงเนี่ยมันก็จะพุ่งสูงขึ้นนะอย่างรวดเร็ว ลักษณะของมันคือเป็นการเพิ่มแบบทวีคูณนะเขาเรียกว่าเป็น พาราโบลานะครับ มาเราต้องดูกันต่อไปว่าขณะนี้ นะมันส่งสัญญาณนะทะลุที่แนวต้านประมาณ 2,050 ดอลลาร์ต่อออนซ์ละ เพียงแต่ว่ามันจะจุดติดหรือเปล่ามันจะขึ้นวันละประมาณ50 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับแต่อาจจะไม่ขึ้นทุกวันนะครับอาจจะวัน2วันขึ้นครั้งหนึ่ง50 ดอลลาร์ต่อออนซ์ แต่ก็จะมีการร่วงลงมาจากการเก็งกำไรย่อลงมา20อาจจะถึง30 ดอลลาร์ต่อออนซ์แต่ทิศทางยังไต่ขึ้นแล้วความชันของมันนะครับขึ้นสูงเราดูทางขวามือนะครับเราเปรียบเทียบความชันของการเพิ่ม มันจะ มากขึ้นเรื่อยๆนะลักษณะมันก็เรียกว่าคล้ายๆกับพาราโบลา นะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับก็คล้ายๆกับ การจุดติดนะของเครื่องยนต์จรวดละนะราคาก็จะพุ่งแบบ skyrocket อย่างที่บอกนะครับบนแนว โน้มขาขึ้นของตลาดกระทิงนะฮะซึ่งคาดว่าในรอบนี้จะประมาณ10ปี นับตั้งแต่ปี 2015 จะไปหมดปี 2025 นะครับ ตามการคาดการณ์ของนายจิมริคาร์ด เขาใช้ค่าเฉลี่ย นะค่าเฉลี่ยของตลาดกระทิงเมื่อ2ครั้งก่อน ย้อนกลับไปปี 1971 ถึงปี 1980 ครั้งหนึ่ง แล้วก็ปี 1999 ถึงปี 2011 อีกครั้งหนึ่ง เขามาหาค่าเฉลี่ย นะของเวลาของตลาดกระทิง ก็พบว่าครั้งนี้นะประมาณ 10 ปี 2015 ถึง 2025 ก็บอกนับจากปัจจุบันยังมีเวลาประมาณ 4-5 ปีซึ่งเขาคาดการณ์ว่าราคาทองคำ อาจจะสูงไปแตะประมาณ 15,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ เราต้องติดตามดูกันต่อไปอย่าเพิ่งไปสนใจที่ตัวเลข 15,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์เกินไป ดูที่ปัจจุบันก่อนนะครับ 2,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์ทะลุไปแล้วจะไป 2,100 2,500 นะครับ 3,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์ไหม ถ้ามันไปเรื่อยๆนะครับเราก็ต้องดูฮะ ว่าสิ้นปีไปถึงไหนกลางปีหน้าเป็นอย่างไร สิ้นปีหน้าเป็นอย่างไรนะครับมันจะเป็นพาราโบลาแบบนี้ นะครับแต่แน่นอนครับผมยังมองทิศทางกระแส ของโลกนะครับเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิศาสตร์โลกเนี่ยมันล้อไว้กับคลื่น K long wave นะครับคลื่นระยะยาว นะ super cycle อันนี้บนสมมติฐานนะที่ผมมองอยู่นะครับ ในระยะกลางและยาว 1-3 ปีหรือ 3 ปีข้างหน้าแต่เราก็ต้องติดตามระยะสั้นอยู่ ว่าข้อมูลข่าวสารเป็นอย่างไร นะครับจึงเล่าสู่กันฟังนะครับราคาทองคำผมพูดไว้ตั้งแต่ราคามัน 1,200 ดอลลาร์ 1,200 ดอลลาร์ต่อออนซ์ละตอนนี้มันทะลุไป 2,000 กว่าดอลลาร์ต่อออนซ์ ถ้าท่านซื้อไว้เป็น insurance นะครับในระยะกลางผมก็เชื่อว่ายังไปได้อยู่ นะแต่เกิดเก็งกำไรก็ต้องรับผิดชอบกันเองนะครับ เพราะผมก็ไม่แนะนำการเก็งกำไรนะครับ แต่ซื้อไว้เป็น insurance เป็น safe haven เพราะตัวมันเองพิสูจน์มา 4,000-5,000 ปีนะครับ ว่ามันช่วยรักษาความมั่งคั่งของเราไว้ได้นะครับ จึงแนะนำว่าถ้าซื้อไว้เป็นประกัน 10-20% ของการลงทุน หรือซื้อสัก5บาท10บาทนะฮะนะถ้ามีตังค์นะ โอเคนะครับจึงเล่าสู่กันฟังนะครับก็ขอให้พิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 5.1 นะครับต้องขอขอบคุณทุกไลค์แชร์กดติดตามและสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ